ตู้เย็นจัดวางอย่างไรช่วยส่งเสริมโชคลาภอยู่แล้วมีความสุข ร่ำรวยโชคดี แต่ต้องระวังห้ามวางจุดที่หาเงินเท่าไรก็เก็บไม่อยู่ ตู้เย็นมีความสำคัญของทุกบ้าน ใช้เก็บเสบียงอาหาร ถนอมคุณค่าให้คงอยู่ยาวนาน ตู้เย็นเปรียบเสมือนดังคลังอาหารของบ้าน เป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้ ตามหลักฮวงจุ้ย ตู้เย็นมีผลกระทบ มีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในบ้านเป็นอย่างมาก การวางตำแหน่งถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดีที่ถูกต้อง จะส่งผลให้อยู่บ้านแล้วมีความสุข เพิ่มความสงบร่มเย็น ร่มรื่นให้กับบ้าน ฉะนั้นหากวางผิดจุดหรือขาดการดูแลตู้เย็น จึงอาจส่งผลต่อชีวิต การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ รวมทั้งสุขภาพร่างกายได้อีกด้วย ตู้เย็นหากละเลย อาจขัดขวางโชคลาภ พลาดโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาสู่บ้านของเราได้อีกด้วย วันนี้เราโชคดีแล้วที่ได้ทราบ ก็รีบแก้ไขกันดีกว่าค่ะ เพื่อให้ชีวิตของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ดีมากยิ่งขึ้นอีกได้ตั้งแต่วันนี้ ลองฟังกันดูนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ตู้เย็นวางถูกหลักบ้านที่ดีที่ถูกต้อง อยู่แล้วรวย อยู่แล้วเฮง มีความสุข ร่ำรวยโชคดี มีดังต่อไปนี้ ลองฟังดูนะคะ ข้อหนึ่ง ตู้เย็นหลีกเลี่ยง วางตรงข้ามหน้าประตูห้องน้ำ ห้องส้วม และตู้เย็นหลีกเลี่ยงใช้ผนังร่วมกับห้องน้ำ และตู้เย็นอย่าวางพื้นที่บริเวณใต้ห้องน้ำ หลักฮวงจุ้ยศาสตร์ของห้องน้ำเป็นตัวแทนพลังงานด้านลบ โดยจุดที่ปล่อยพลังลบออกมาก็คือประตูห้องน้ำนั่นเอง ดังนั้นจึงห้ามหลายอย่างวางตรงกับประตูห้องน้ำ ได้แก่ เตา โต๊ะรับประทานอาหาร หรือตู้เย็น เพราะจะส่งผลเสียเรื่องปัญหาสุขภาพตามมาได้ และควรหลีกเลี่ยงตั้งวางตู้เย็นพิงกับผนังห้องน้ำอีกด้วย นั่นก็คือ หลีกเลี่ยงวางตู้เย็นตรงกับหน้าห้องน้ำ หน้าห้องส้วม ก็เพราะตู้เย็นเป็นแหล่งอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย เป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้าน แต่ห้องส้วมเป็นสถานที่รองรับของเสียสกปรกนั่นเอง ดังนั้นตู้เย็นหันเข้าหาห้องส้วมจึงไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะอาจส่งผลถึงอาหารการกินในบ้านขัดสน ทำมาหากินไม่ขึ้น เงินทองติดติดขัดขัดฝืดเคือง และเกิดเหตุขัดข้องต่างๆ ภายในบ้านตามมาได้นั่นเอง แม้กระทั่งก็ไม่ควรวางตู้เย็นบริเวณพื้นที่ใต้ห้องน้ำก็ห้ามอีกด้วยเช่นกันค่ะ ข้อสอง ตู้เย็นไม่ควรอยู่ติดและไม่ควรอยู่ตรงข้ามเตาไฟหุงต้ม แต่ควรวางเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือเรียงกันก็ได้จะดีมาก เพื่อสมดุลภายในบ้านที่ดี เพราะเนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง ตู้เย็นเป็นธาตุโลหะทอง แต่เตาไฟเป็นธาตุไฟ ซึ่งวางสองสิ่งนี้ใกล้กันติดกันจะเกิดสภาพเรียกว่าพิฆาต เนื่องจากอะไรที่อยู่ตรงข้ามกับเตาไฟ ก็ได้รับพลังร้อนของธาตุไฟด้วย ไม่ว่าอ่างก๊อกน้ำล้างจานหรือตู้เย็น จึงต้องหลีกเลี่ยงวางใกล้กัน หรือวางตรงข้ามกัน กับเตาไฟธาตุไฟร้อนนั่นเอง โดยเมื่อส่งผลเกิดสภาพเรียกว่าพิฆาต นั่นก็คือ คนในบ้านจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ขาดความสามัคคีกัน แตกแยกขัดแย้งกัน ภายในครอบครัว หรือมีปากเสียงกัน โดยไม่จำเป็น ฉะนั้นฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดี คือ ควรวางเตาไฟหุงต้ม อ่างก๊อกน้ำล้างจาน และตู้เย็น ควรวางเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือเรียงกัน เพื่อช่วยลดการประทะและความขัดแย้งกัน ภายในครอบครัวได้ นั่นก็คือ ควรวางตู้เย็น ห่างเตาไฟ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรจึงดี และอ่างก๊อกน้ำล้างจาน ห่างเตาไฟ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อฮวงจุ้ยบ้านที่ดีที่ถูกต้อง อยู่บ้านแล้วมีความสุข เพิ่มความสงบร่มเย็น ลดการปะทะ ลดความขัดแย้งกัน ภายในบ้าน ภายในครอบครัว แต่ถ้าหากพื้นที่จำกัด จำเป็นต้องวางใกล้กัน ก็ต้องหาสิ่งที่เป็นธาตุดิน ช่วยแก้ไข เช่น นำแจกันเซรามิก หรือก้อนหินสวยๆ วางเพื่อเสริมประดับตกแต่งครัว หรือปูกระเบื้อง หรือทาสีน้ำตาล เป็นสีธาตุดิน ช่วยเสริมก็ได้ ข้อ สาม ตู้เย็นไม่ควรอยู่ใต้คานของบ้าน เพราะคานเป็นตัวแทนของการกดทับ หลักที่ถูกต้อง ห้ามวางของที่เป็นตัวแทนของการมีกินมีใช้ หรือการเงินตั้งอยู่ใต้คานของบ้านเด็ดขาด เช่นที่เก็บเงิน โต๊ะทำงาน และตู้เย็น เพราะหากตั้งอยู่ใต้คาน อาจส่งผลการเงินติดติดขัดขัดปัญหาขัดสน ได้เงินไม่คล่องมือ ข้อ สี่ ตู้เย็นไม่ควรวางไว้ในห้องนอน ห้ามวางตั้งตู้เย็นในห้องนอน เพราะเนื่องจากตู้เย็นระบายความร้อนออกมา และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของตู้เย็นอาจรบกวนการหลับนอนพักผ่อนของเรา ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราในระยะยาวตามมาอีกได้ และเชื่อว่าขัดขวางพลาดโอกาสดีๆ ความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกด้วย ข้อ ห้า ตู้เย็นอย่าวางตรงกับประตู ไม่ว่าจะอยู่ในห้องครัว หรือห้องรับประทานอาหาร ไม่ควรวางตู้เย็นตรงข้ามประตู ตู้เย็นต้องหลีกเลี่ยงวางตรงกับตำแหน่งประตูพอดี หรือควรวางเยื้องกับประตูห้องครัวก็ได้ เพราะเนื่องจากวางตรงตำแหน่งกับประตูพอดี จะส่งผลให้การหมุนเวียนพลังงานชี หมุนเวียนติดขัดไม่สะดวก เป็นเหตุส่งผลเสียทำให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง เก็บเงินไม่อยู่ ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ตลอดภายในบ้าน ลองสังเกตกันดูนะคะ ข้อ หก ไม่ควรวางของบนตู้เย็น โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะวางของบนตู้เย็น ส่งผลกระทบ ส่งผลเสีย ต่อระบบระบายความร้อน และหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าขัดการไหลเวียนของกระแสลมที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องสุขภาพได้อีกด้วย จึงอาจพลาดโอกาสดีๆของความเป็นอยู่ที่ดีในบ้าน ซึ่งน่าเสียดายมากๆเลย ข้อ เจ็ด ตู้เย็นควรหลีกเลี่ยงตู้เย็นสีแดง ตั้งใช้ในครัว เพราะสีแดงเป็นธาตุไฟ ส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง บ้านอยู่ร้อนไม่สงบสุข ซึ่งตู้เย็นถูกโฉลกที่ดี คือสีขาวและสีเงิน ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และสุขลักษณะที่ดี นอกจากนี้ยังใช้สีเบจ สีขาวมุก ซึ่งจัดอยู่ในธาตุดิน จึงควรนำมาใช้ในห้องครัว ซึ่งเป็นธาตุไฟร้อน เพื่อเกิดผลดี เกิดสมดุลที่ดี ภายในบ้านของเรา สงบร่มเย็นมีความสุขอีกด้วย ข้อ แปด ไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นว่าง เพราะเนื่องจากตู้เย็นเป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้ จึงไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นว่าง ควรจัดหาอาหารมาแช่ ปริมาณเหมาะสมไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป เพราะเชื่อว่าอาหารในตู้เย็นมากเกินไปจะส่งผลพลังงานชีหมุนเวียนไม่สะดวกจึงขัดขวางโชคลาภอีกด้วย คือโดยหากพิจารณาในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์นั้น การเก็บผักผลไม้อาหารสดไว้ในตู้เย็นหนาแน่นมากเกินไป อาจทำให้อาหารบูดเน่าเสีย เพราะความเย็นแทรกซึมไปไม่ทั่วถึงนั่นเอง ข้อ เก้า ตู้เย็นควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ไร้กลิ่นเหม็น ควรจัดวางของเป็นระเบียบ เห็นทุกอย่างง่าย สะดวกหยิบใช้ อย่าวางของระเกะระกะ และคอยตรวจตราหากอาหารใดหมดอายุ ก็ทิ้งออกไป ของเน่าเสียอย่าปล่อยค้างไว้ เพราะพลังงานชีจึงหมุนเวียนได้สะดวกดี ช่วยบังเกิดโชคลาภเพิ่มพูน ดึงดูดเงินทอง เรียกทรัพย์ไหลเข้าสู่บ้าน เพิ่มขึ้นอีกได้ ข้อสิบ ตู้เย็นเป็นธาตุโลหะหรือธาตุทอง แต่ห้องครัวมีธาตุไฟ ฉะนั้นวางตู้เย็นในห้องครัวจึงทำให้เกิดสมดุลที่ดี สมดุลที่สุดมากกว่าบริเวณอื่นภายในบ้าน ให้กับบ้าน ข้อสิบเอ็ด หลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นหันหน้าเข้าหาบันได เพราะเชื่อว่าอาจทำให้เสียทรัพย์บ่อยๆ เงินทองร่อยหลอ เก็บเงินไม่อยู่ ข้อสิบสอง ตู้เย็น ด้านบนควรห่างจากฝาเพดานอย่างน้อยสุด สามสิบ เซนติเมตร และด้านข้างควรห่างจากผนังอย่างน้อยสุด ห้า เซน และตู้เย็นด้านหลังควรห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซน เพื่อระบบระบายความร้อนออกไปได้ดี ตู้เย็นของเราก็จะทนทานอยู่กับเราได้อย่างยาวนาน ข้อสิบสาม ไม่ควรตั้งตู้เย็นในมุมอับมีความชื้น โดยเฉพาะบริเวณช่องเปิดที่มีน้ำและฝนสาดถึง จะทำให้ตู้เย็นช็อตเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อันตรายได้ ข้อสิบสี่ ตู้เย็นไม่ควรตั้งไกลเตาไฟ หรือไม่ควรตั้งไกลหน้าต่าง บริเวณที่แสงแดดส่องถึง และจะทำให้ตู้เย็นเกิดความร้อนง่าย ทำงานหนักมากเกิน และใช้พลังงานไฟฟ้าเกินจำเป็น ตู้เย็นก็จะเสียง่าย พังง่าย ต้องระวังนะคะ ท้ายนี้ หลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วรวย ที่กล่าวมา พร้อมการถนอมรักษาตู้เย็นให้อยู่กับเรายาวนาน อย่างมีความสุข ช่วยส่งเสริมบ้านให้น่าอยู่ อยู่บ้านแล้วมีความสุข ส่งเสริมโชคลาภ เพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้อยู่อาศัย และทำให้บ้านของเราเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นอีกได้ อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลย นั่นเองค่ะ ท้ายนี้บางข้ออาจเป็นเพียงความเชื่อ แต่ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร หากเมื่อได้ทำตามแล้วชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม ร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ดีมากๆเลย ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สา